ตรวจพบได้ยังไงว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมนอนนอนแล้วมันปวดปวดเหมือนปวดปวดแสบปวดร้อนอะ
อืมข้างข้างเดียว
ก็ ข้างข้างซ้ายฮะก็ เอาเอาไอ้พวกบาล์มนะฮะร้อนๆมาทา
อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าไอ้เวลาขึ้นบ้านชั้นสอง
ครับ
ไอ้ขาขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เวลาขาลงนี่รู้สึก มันมันแป๊บแป๊บแป๊บอะนะฮะ
ข้างเดียว
ข้างเดียวฮะ
แล้วก็เป็นที่หัวเข่าด้วย
หัวเข่าเริ่มสังเกตลองสะบัดขาดูมันดังแก๊ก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 ก็สังเกตหลายๆอย่างอย่างเช่นลงบันไดจากชั้นบนหรือเวลาเดินไปเจอเนี่ยอย่างเนี้ยก้าวไปในที่ต่ำเนี่ยมันจะรู้สึกเสียวขึ้นมาทันทีคือครั้งแรกเนี่ยผมมาที่เนี่ยนะฮะมาฟัง
อืม
ท่านอาจารย์เนี่ยท่านบรรยาย ครั้งนั้นจำได้ว่ามีท่านผู้หญิงคนหนึ่งอะนะที่เอาฟิล์มเอ็กซเรย์เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเนี่ยขึ้นมาด้วย
อื ม
ก็เริ่มสนใจตั้งแต่วันนั้นเออก็คล้ายๆไงฟังแล้วเอ๊ะอาการคล้ายเราเลยไปทานดู
อ่า อืม
ก็ ก็เริ่มทานรู้สึกจะเดือนพฤศจิกา
ทุกวันนี้เดินเหินได้
ได้ครับตอนนี้ได้ได้ดีมากครับ
คล่องแคล่วเลยนะฮะเอาล่ะขอบคุณมากครับคุณประดิษฐ์ครับ
ครับ ครับครับครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน